เอ้ามาลีโอ้ไม่เจอนานมีลูกเลย <laughs> อันนี้ลูกสาวหรือลูกชายครับ
ไม่บอก ไม่เอาไม่ใช่เดี๋ยวเขาเชื่อจริง
อ๋อไม่ใช่เป็นหลานเป็นหลานเป็นน้องนะเป็นลูกของพี่เขามาเที่ยวค่ายมาเที่ยวเล่น
เดี๋ยวเชื่อจริงเป็นหลานเป็นหลาน เดี๋ยวเขาเชื่อ
อ๋อเดี๋ยว FC เชื่อ
เดี๋ยวไม่ได้ชกด้วย หน้าได้ด้วยนะ
นี่ครับบรรยากาศหลังซ้อมเสร็จครับ
ตัดสินใจก่อนสักทีอ่ะไป
ซ่ามากเลยมาซ้อมวันนี้เล่นกล้ามท้องด้วยนะเนี่ยมา
ก็ลูกนี่
อ๋อไม่ใช่หลาน
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ใช่ นี่ครับบรรยากาศที่ค่ายวันนี้นักมวยเยอะนะครับอันนี้พี่เสือเหลืองมาเที่ยวค่ายนะครับลูกชายน่ารักมากชื่ออะไรนะพี่ตัวเล็กเมื่อกี้
น้องสิงโตครับ
น้องสิงโตนะครับนี่ครับ ได้ครับ
เอาไปเลย
นี่ครับสิงโต
ฮุบเว้ยอัปเปอร์คัตนี่
โอ้ ย
เอ้ย
<laughs> เรียนมวยตั้งแต่ตอนนี้เลย
ฮุบเว้ย แป้ง
วันนี้นักเรียนเยอะเหนื่อยไหมครับ
โอ้สบายสบายมีร่างกายกำลังเข้าที่เข้าทางครับตอนนี้
สบายสบายนะครับ บอกนักเรียนให้มาเยอะๆนะครับครูเนมยังสบายครับตอนนี้ปีนี้เข้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อ๋อเข้าหลักห้าแล้วครับ
เข้าหลักห้าแล้วยังแข็งแรงอยู่นะครับครูเนม
นี่หลักสี่
ครูน้อยอายุเท่าไหร่แล้วครูน้อย
โอ้ไอ้ 60
60 60นะครับ
63
อ๋อ63แล้วเหรอโอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะครับ อันนี้คนนี้หายไปนาน
สวัสดีครับ
ไปซ้อมที่ไหนมาครับ
สวัสดีครับ ไป ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
อ๋อไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเราทำงาน
<laughs> ไปเที่ยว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 
ไม่หายนะซ้อมไหมนี่
คนนี้อยู่ทำไมไม่ซ้อมฮะ
ไปซ้อม
ซ้อม
คนนี้
แล้ว
จีบแต่สาวอย่างเดียวเลยได้ข่าวเนี่ย
เตะกระสอบเตะกระสอบ30 ปีแล้ว
ทุกวันนี้มวยไม่ซ้อมโลดจีบสาวอย่างเดียวเลย
เหงื่อก็ออกเยอะแล้ว
เสร็จอีก
ร้องเพลงอะไร
I love
ไม่ I love เมืองไทยใช่
ไม่กลับบ้านแล้วไม่กลับบ้านแล้ว นี่บอกไม่กลับบ้านแล้ว I love เมืองไทยวันนี้
จะอยู่ที่ไทยแลนด์แล้ว
อยู่ที่เมืองไทยนานๆนะ
เป็นเขยนครปฐมแล้ว
มาลี ตอนนี้เจ็บเดี๋ยวนี้เริ่มติดที่ไทยแล้วไม่อยากกลับประเทศแล้ว
พูดไทยชัดกว่ามารีอีกอ่ะช่วงนี้เริ่มแบบ
ใช่เดี๋ยวนี้พูดไทยเก่งแล้ว ว่าจะให้มาลีสอนเดี๋ยวนี้จะสอนมาลีแล้วทุกวันนี้ <laughs> มาลีเข่าเป็นไงบ้าง
ก็ โอเคตอนนี้ก็กำลังโอเคเลยเพราะว่า
เดินได้
แย่ลงไปนิดนึงตอนแผ่นดินไหวแล้วก็
ช่วงแผ่นดินไหวเพราะว่าไปแอบวิ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถึงก็เลยอยากวิ่งเฉย
โอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบาย ช่วงนี้ก็ไปเรียนมีเรียน
ๆใช่
ก็พักรักษาเข่าใช่ไหม
นานๆแล้วก็ไปเที่ยว
แล้วก็เที่ยว ว่างๆก็ค่อยเข้ามาเล่นค่ายนะ
ก็ไม่อยากเข้ามาเพราะว่าถ้ามาก็อยากซ้อมด้วยไง
โอ้โหถ้าเข้ามาดูเฉยๆแบบ
ใช่มันก็จะแบบ
เบื่อใช่ไหม
ใช่
นั่งดูเขาซ้อมก็แบบไม่สนุกใช่ไหม
ก็คือแบบแอบก็แบบอยากซ้อมกับเขา
อ๋อ
อยากเตะเขาด้วยอ่ะมันติดใจอ่ะ
อันนี้ซ้อมเสร็จแล้ว แต่ว่าซ้อมเพิ่มครับ ซ้อมเอง ไม่พอ